ประชาชนพร้อมสักการะพระบรมศพแล้วหรือยัง กรมการขนส่งทางราง กรมราง ได้ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆเตรียมพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อรองรับประชาชนที่จะเข้าสู่พระบรมมหาราชวังเพื่อเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปโดยมีการจัดตรวจสอบความพร้อมของสถานีรถไฟฟ้าสนามไชย MRT สายสีน้ำเงินและระบบขนส่งสาธารณะอย่างละเอียดซึ่งเป็นสถานีที่ใกล้พระบรมมหาราชวังมากที่สุดและเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญสำหรับประชาชนที่ต้องการเดินทางมาเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ แต่ที่น่าสนใจคือกรมรางไม่ได้เน้นเฉพาะการตรวจสอบสถานีรถไฟฟ้าเท่านั้น แต่ยังได้ประสานงานกับผู้ให้บริการระบบรถไฟฟ้าทุกเส้นทางเพื่อเตรียมพร้อมมาตรการรองรับจำนวนผู้โดยสารที่คาดว่าจะเดินทางมาเป็นจำนวนมาก โดยมีการจัดเดินรถเสริมหรือเพิ่มความถี่ในการให้บริการการเพิ่มป้ายแนะนำเส้นทางและการเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่สำหรับการจำหน่ายบัตรโดยสารซึ่งเป็นจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไปว่าการจัดการฝูงชนและการควบคุมปริมาณผู้โดยสารเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกของประชาชน แล้วคุณคิดอย่างไรการจัดเตรียมระบบขนส่งสาธารณะที่เป็นมิตรต่อประชาชนและรองรับได้ทั้งจำนวนมากของผู้โดยสารนั้นเป็นเรื่องที่ควรให้ความสำคัญหรือไม่หรือคุณคิดว่ายังมีจุดอื่นๆที่ควรพิจารณาเพิ่มเติมเพื่อให้การเดินทางของประชาชนมีความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้กระทรวงคมนาคมยังได้มอบนโยบายให้ทุกหน่วยงานจัดเตรียมระบบขนส่งสาธารณะทั้งรถรางเรือเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนโดยมีรถ Shuttle Bus ฟรีบริการรวม สิบสี่ เส้นทาง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สิบสี่ ทุกวันตั้งแต่เวลา แปดถึงยี่สิบ นาฬิกาและเส้นทางเชื่อมต่อรถไฟฟ้า ห้า สายรวมถึงเส้นทางเชื่อมต่อรถไฟจุดสำคัญ สาม สายใกล้สถานีซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมที่ครอบคลุมและคิดครบครันเพื่อรองรับประชาชนทุกกลุ่ม และอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการมีการพ่วงตู้เพิ่ม หนึ่งถึงสอง ตู้ไปกับขบวนรถปกติของรถไฟทางไกล รฟท.รวมถึงการให้บริการที่จอดรถฟรีที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงและสถานีกลางกรุงเทพภิวัฒน์ซึ่งเป็นการคิดครบครันเพื่อรองรับประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด ดังนั้นกรมการขนส่งทางรางจึงยืนยันว่าได้ประสานทุกหน่วยงานเพื่อเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่และจะมีเจ้าหน้าที่ติดตามการดำเนินงานอย่างใกล้ชิดเพื่อรองรับการเดินทางของประชาชนให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยสูงสุด